สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆมาเจอกันอีกคลิปนึงนะ เดี๋ยววันนี้ครูจันจะมี งานฝากนะฮะเป็นงานฝากไป ครูอนุญาตให้ใช้ความร่วมมือนะคะผู้ปกครองที่มีความสามารถเราจะมาช่วยลูกประดิษฐ์ นะคะประดิษฐ์สิ่งของ จากวัสดุเหลือใช้ นะอันนี้ฝากงานไว้ก่อนแต่ครูจันทบทวนอันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งอ่ะ คราวที่แล้วนะครูจันสอน จบแล้วเรื่องของการวัดความยาวแล้วก็ความสูงแต่ขอมาทบทวนนิดนึงถ้าเราไปเจอแบบนี้ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะลูกนะคะ มันจะเป็น หน่วยกลางที่เป็นอะไรคะเป็นแท่งๆมาต่อกันใช่ไหมคะเวลาถ้าหนูเจอแบบนี้ให้หนูทำไม นับเลยลูกนับเลยนะคะเนี่ยนับเลยนะเนี่ยมันกี่ช่องนะคะ หนึ่งแท่งก็คือหนึ่งหน่วยนะคะลูกหนูดูตามนี้เลยนะหนึ่งแท่งคือหนึ่งหน่วยนะมีกี่แท่งล่ะคะอันนี้ เขาบอกว่าใช้ภาพข้างล่างเนี่ยตอบคำถามนะคะกำหนดให้หน่วยกลางก็คือ หนึ่งหน่วยที่เป็นแท่งๆแบบนี้ นะเวลาที่หนูทำข้อสอบหนูหนูเจอข้อสอบแบบนี้ให้หนูอ่านก่อนเลยนะลูกว่าเขาให้หนูทำอะไร นะคะต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะอ่านหนึ่งครั้งยังไม่เข้าใจสองครั้งสามครั้งก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ อ่านให้เข้าใจก่อนแล้วจึงจะลงมือทำ ใช้ความรอบคอบ นะคะไม่ต้องรีบร้อนนะลูก นะ อ่ะเรารับผิดชอบงานอะไรแล้วต้องทำให้ละเอียดและรอบคอบนะคะไม่ต้องเร็วครูจันไม่ต้องการความเร็วเท่าไหร่อ่ะมาดูในนี้เขาจะมีสัตว์อยู่หลายตัวเลยนี่เป็นวัวเป็นหมู ยีราฟม้าแล้วก็ต้นมะพร้าว มีพืชมาต้นเดียวคือต้นมะพร้าวนอกนั้นเป็นอะไรคะเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านนั่นแหละนะคะยกเว้นอะไรฮะยีราฟมันจะอยู่สวนสัตว์ ที่ประเทศเราไม่มีเราเราต้องอ่านำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะยีราฟในประเทศไทยธรรมดามันไม่มีค่ะลูกอยู่มันจะอยู่ทางแอฟริกานะคะถ้าเราดูสารคดีหนูจะเห็นนะ อ่ะวัวมีหมูมีม้านะมีนะคะแต่ยีราฟเนี่ยนู่นสวนสัตว์นะคะถ้าเราดูอ่ะทีนี้ เราจะดูระยะทางนะจากวัวไปหาหมูทำไมคะลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอได้ปุ๊บบันทึกปั๊บ เจ็ด ต่อไปจากหมูอะจากหมูไปแล้วไปต้นมะพร้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะได้หกอันอ่ะบันทึกเลยลูกหก อ่านแล้วบันทึกอ่านแล้วบันทึกอ่านแล้วบันทึกนะนับแล้วบันทึกเลยนะคะลูกเขียนเป็นตัวเลขออกมาเลยนะคะอาจากวัวไปหายีราฟล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ห้าช่องใช่ไหมลูกห้าหน่วยใช่ไหมคะหนูก็ใส่เลขห้าลงไป ต่อไปยีราฟไปถึงม้าเท่าไหร่คะหนึ่งสองสามอุ้ยใกล้สุดเลย นะน่าจะใกล้ที่สุดพอเขียนมาอันนี้น้อยที่สุดเลขสามนะคะลูกต่อไปจากม้าไปต้นมะพร้าวล่ะ นะนับเลยค่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้แปด น่าจะน่าจะไกลที่สุดมั้งนะ อันนี้คือการ การนับนะคะการนับการนับที่สิ่งต่างๆที่เขากำหนดให้มาเขากำหนดอะไรมาให้นี่คือวิธีการนับ ไม่ต้องตกใจโอ้โหรูปอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เมื่อได้ข้อมูลเหล่านี้แล้วหนูอ่านแล้วหนูบันทึกอันนี้เราเรียกว่าข้อมูลนะคะลูก นะคะบันทึกข้อมูลลงมาเลยนะคะ เขากำหนดอะไรมาให้ค่อยๆคิดค่อยๆเขียนไปนะไม่ต้องตกใจนะคะจากนั้นจึงไปอ่าน อย่างเช่นอ่ะข้อครูจันยกมาตัวยกตัวอย่างมานิดนึงนะคะระยะนะฮะเขาบอกระยะห่างระหว่างม้ากับวัวเนี่ยใกล้กันที่สุดห่างกันเป็นระยะทางเท่าไหร่คะ ของม้ากับวัว หนูต้องนึกว่า นี่ม้าอยู่นี่วัวอยู่นี่แต่หนูมันมีเส้นตรงนี้ไหมล่ะคะจากม้าไปถึงวัวเลยมีไหม ไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นหนูต้องเอาสองอันนี้คือระยะจากวัวไปถึงอะไรคะถึงยีราฟก่อนแล้วถึงจะมา ม้า เพราะฉะนั้นหนูต้องเอาสองตัวนี้มารวมกันอันนี้ห้าอันนี้สามรวมแล้วเป็น แปด เห็นไหมคะอันนี้คือวิธีการคิดนะคะลูกนะ อ่านให้ละเอียดค่อยๆคิดให้รอบคอบ นะคะอันนี้ครูจันเอามาเป็นตัวอย่างในการทบทวนนิดนึงนะคะวันนี้ครูจันสัญญากับหนูไว้ว่าอะไร เราจะมาดูงานที่คุณครูจะให้หนูประดิษฐ์กัน นะคะเล่นๆกันนะคะอ่ะ ครูจันเอาอันเก็บอันนี้นะเก็บอันนี้นะคะถือว่าเป็นการทบทวนกันนิดเดียวนะคะอ่ะเก็บแล้วนะ มาดูนี่กัน เรื่องต่อไปที่หนูจะได้เรียนเล่มสีชมพูชมพูของเรานะคะ ดินสอยางลบนะคะเตรียมเลยนะคะลูกนะอันนี้ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดแล้วเดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์นี้กันครูจะให้หนูประดิษฐ์บางคนบอกเอาแล้วจะประดิษฐ์ยังไงจะต้องใช้อะไร ครูจันบอกแล้วว่า อะไร ที่เป็นวัสดุเหลือใช้ในบ้านเอามาทำอย่างนี้ได้หมดเลยลูกนะ นะคะง่ายๆการวัดน้ำหนักนะการชั่งน้ำหนักนะการชั่งเป็นการวัดน้ำหนักของสิ่งของต่างๆเช่นน้ำหนักของคนสัตว์ผักผลไม้ หรือสิ่งต่างๆที่เราต้องการจะวัดอยากจะรู้ ไอ้นี่หนักเท่าไหร่ไอ้นั่นหนักเท่าไหร่นะคะ หรือใครหนักกว่าใครนะฮะ การวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเห็นไหมคะเขาเรียกว่าเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องทำยากๆทำง่ายๆนะคะอ่า มี ตัวแขวนมีตัวเกี่ยวมี มีอะไรคะ มีเชือกสองข้างแล้วก็มีอะไรคะถาดสำหรับใส่สิ่งของเพื่อใช้ในการชั่งน้ำหนัก นะคะเพื่อชั่งน้ำหนัก อะไรหนักเท่าไหร่อะไรหนักเท่าไหร่นะคะอ่า การชั่งโดยใช้เครื่องชั่งตามรูปนี้นะคะนะคะนักเรียนดูนะเพื่อนๆนี้นี่เขาบอกว่าเขาใช้อะไรเนี่ยเขาใช้อะไรลูกเขาใช้อะไรคะ เขาใช้ฝาจีบนะคะเขาใช้ฝาจีบเป็นหน่วยในการวัดฝาจีบก็คือฝาของขวดน้ำอัดลม แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นพลาสติกหมดแล้วลูกนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเอาก็ เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวนะคะ ดูนะไอ้ฝาจีบเนี่ย ตอนนี้เขาใช้เมื่อตอนที่มาอ่าคลิปต่อคลิปที่แล้วครูจันให้หนูดูมันจะเป็นฝาพลาสติกใช่ไหมแล้วขวดน้ำอะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วลูกไอ้ฝาที่เป็นฝาจีบแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วต้องใช้การเปิดมีอยู่ไม่ว่ามันเป็นขวดแก้วนะ เป็นขวดแก้วอาจจะมีเป็นบางร้านนะคะ อ่ะอันนั้นเขาจะหามาทุกฝามันจะมีขนาดเท่ากันหนักเท่ากันเอามาใช้เป็นหน่วยกลางได้ถ้าเราไม่มีนะคะเราหาตัวอื่นก็ได้นะคะเอามาใช้ เอามาใช้แต่ทุกอันต้องเท่ากันหมดอย่างเช่นแบบอะไร ที่บ้านหนูมีไหมตัวต่อโดมิโนอ่ะ นะคะทุกตัวเท่ากันหมด ที่โรงเรียนครูจันก็มีนี่นะ อ่าอ่าอาจจะมาใช้เป็นแท่งชอล์กก็ได้หรือยางลบก้อนที่มันมีแบบลักษณะเดียวกันนะคะขนาดเท่าๆกันน่ะ เอามาใช้ได้นะคะมาใช้เป็นหน่วยกลางในการชั่ง นะคะเอามาใช้เป็นหน่วยกลางในการชั่งนะคะทีนี้เราจะรู้น้ำหนักของสิ่งของด้วยการชั่งนะเราต้องมีเครื่องชั่งก่อนนะนะคะ ตรงนี้ เครื่องชั่งของเราเราจะมาลองประดิษฐ์กันดูนะคะนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูจันจะให้ ทำทีหลังเราทำเรามาทำเครื่องชั่งกันก่อนนะคะลักษณะนี้ทำยังไงล่ะมาดูครูจันมีให้มาดูเยอะเลย หนึ่งตาแนว มีที่แขวนไหม มี อันนี้ท่อน้ำมาลูกท่อน้ำอะนะคะท่อน้ำนะคะเอามาตัดมันจะมีเหลือใช้นิดสักหน่อยนะนะลูกนะ แล้วนี่เป็นอะไร เชือกค่ะนะเชือกนะคะเชือกอันนี้อะไร เข่งขนมจีนไงนะ เข่งขนมจีนนะคะ ไม่ระบุสีอันนี้แบบอะไรคะ อ่าหามานิดนึงนะคะที่หาคืออะไรคะตัวคล้องกับตัวนี้นะคะแล้วก็ไข่เข่งขนมจีน ส่วนใหญ่หลายๆบ้านจะชอบทานขนมจีนนะคะอ่านี้แบบนี้แบบนึงนะ ง่ายๆผูกตรงนี้ อ่าต่อไปค่ะ อันนี้อะไร ไม้แขวนเสื้อ ชัดๆไม้แขวนเสื้อเห็นเห็นนะคะ เชือกค่ะเชือก ตะกร้า อันนี้อาจจะลงทุนนิดนึงร้านยี่สิบบาททุกอย่างก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบตะกร้าของในบ้านก็ได้ นะคะอันนี้พี่ค่ะอันนี้พี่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 เขาทำไว้ให้นะคะแล้วเขาไม่เอากลับไปอ่ะเนี่ยนะคะนี่ไม้แขวนเสื้อเชือกแล้วก็ตะกร้านะอันนี้ชั่งได้จริงๆเลยนะคะใส่น้ำหนักลงไปนะอันนี้จะไปแขวนนะอ่ะสองแบบแล้วนะลูก อ่ะต่อไป นี่ เล็กลงมานิดนึงไม้แขวนเสื้อแบบเล็กมันคงจะหักนะหรือหรือหรือไปตัดตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะนี่แหละนะ ผูกกับเชือก แล้วหาถ้วยถ้วยนี้คือถ้วยแบบไงรู้สึกจะนึ่งข้าวอะลูกนึ่งข้าวนะ แล้วไปเจาะอันนี้ผู้ปกครองต้องใช้อันนี้นิดนึงนะคะที่เจาะมันจะลำบากหน่อยนึงนะ อ่าแต่ก็สวยดีนะคะเราใช้ได้จริงนะคะลูกนะใช้ได้จริงนะคะพอแขวนปุ๊บใส่ของใส่สิ่งของลงไปได้เลยนะคะเป็นน้ำหนักนะ อ่ะต่อไปละต่อไป ตั้งล่ะแบบตั้งล่ะมีไหมมีสินี่ไงตั้งได้ก็มี นะอ่ะอันนี้เป็นของของพี่เขาพี่เขาทำตอนนี้พี่เขาไปอ่าอาจจะไปนู่นละไปปสามแล้วมั้ง นะไปนู่นละประมาณ สองสาม ปีแล้วลูกนะเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้คือความสามารถของผู้ปกครองนะคะครูจันดีใจมากเลยคือเวลาที่ ให้ให้ทำ อันนี้ยินดีเลยค่ะผู้ปกครองคือเป็นความร่วมมือนะคะเป็นความร่วมมือกันช่วยกัน เข่งขนมจีนเหลือใช้แน่ๆเลยนะคะเชือกนะคะตัวเกี่ยวตัวคล้อง นะแท่งไม้ นะคะอ่าคุณพ่อไปมีแบบมีมีเป็นแท่งแบบนี้เป็นอ่าเป็นอาจจะเป็นอลูมิเนียมเห็นไหมคะนะแล้วก็ไม้นะอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะใช้ได้จริงๆนะคะสำหรับอะไรเวลาที่ใส่ใส่ของไป เราจะใช้ช่าง โอเคไหมคะ คงไม่ยากไปเนาะเข่งขนมจีนแถวบ้านเรามีแน่ๆเลย นะไปตลาดนัดทานขนมจีนกันสักหน่อยก็ได้นะคะหรือจะเป็นถ้วยอย่างอื่น นะอันนี้ขอเป็นงานหนึ่งสามสิบคะแนนค่ะสำหรับอันนี้ นะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะผู้ปกครองนะช่วยเด็กๆหน่อยแล้วให้เขาใช้ที่บ้านถ่ายรูปส่งมาให้ครูจันเท่านั้นแหละ คุณครูให้คะแนน โอเคนะคะวันนี้ครูจันฝากไปแค่นี้ก่อนนะ นะคะ ส่งมาใน Google Classroom เหมือนเดิม นะคะคงไม่ลืมนะ ใส่ส่งมาตรงนั้นเดี๋ยวครูจันตรวจเองครูจันจะให้คะแนนรีบจะให้คะแนนเลย เพราะว่ามีบางท่านผู้ปกครองยังไม่ได้ส่งมานะคะ ของงานเก่าอะ ยังรอคะแนนอยู่นะคะยังให้คะแนนไม่ได้ตรงนั้น อันนี้เป็นของใหม่นะเทอมนี้นะคะเรื่องของการชั่งน้ำหนักแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเราจะมาชั่งกันจริงๆบ๊ายบาย